สวัสดีค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้นะคะเราก็จะพาเดินชมนะคะบริเวณนะคะ Cornwall Cricket Club นะคะก็เป็นสถานที่เล่นกีฬาคริกเก็ตเนาะนะคะอยู่ติดกับ Cornwall Park นะคะซึ่งเป็นเนื้อที่เดียวกันนั่นแหละค่ะแต่เขาแบ่งแยกออกมาสำหรับเล่นกีฬาเนาะส่วนหนึ่งเนาะนะคะ ค่ะนี่คือทางเข้านะคะที่อยู่ติดกับโรงพยาบาลกรีนเลนนะคะ ค่ะก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะข้างถนนเพื่อที่จะไป เดินใน Cornwall Park นะคะ ค่ะเป็น park ที่สวยงามมากค่ะถ้ามองไปไกลๆนู่นจะเห็นอนุสาวรีย์นะคะของเจ้าของที่ดินนะคะแห่งนี้นะคะค่ะจะเป็นเนินเขาขึ้นไปเนาะค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะเดินไป เที่ยวที่ Cornwall Park นะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะสภาพของ park ที่เขาทำไว้นะคะ สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะต้นไม้ร่มรื่นแล้วก็มีทางเดินนะคะทางจักรยานหรือว่าทางเดินเท้าทางรถหรือว่า จะเป็น park นะคะที่มีต้นไม้นะคะสวยงามร่มรื่นนะคะ ค่ะ ข้างๆก็จะเป็นกำแพงแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ
เดินออกไปอีกจะมีทางเข้า
เดินตามมาด้วยกันค่ะ
ทางเข้าก็ทางเดินก็ขรุขระใช่ไหม เพื่อนๆคะกำแพงสวยๆแล้วก็ สนามก็สวยต้นไม้ก็สวยนะคะ ถ่ายให้เพื่อนๆชม อันนี้คือบรรยากาศถนนนะคะหน้า Cornwall Park นะคะเพื่อนๆ ก็คือจะมีต้นไม้ร่มรื่นนะคะแล้วก็บ้าน ของชาวบ้านนะคะด้านข้างฝั่งตรงข้ามนะคะ คงจะเข้าไปได้อยู่หรอก <laughs> ตรงนี้เดี๋ยวถามเขาเข้าไปได้ไหม Hi dear, can I go walk here? Can I go for a walk here? Oh, thank you. <laughs> ถามเขามันไม่แน่ใจว่าเป็นได้ไหม ค่ะเขาบอกว่าได้นะคะ คือมันไม่ใช่ประตูใหญ่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเข้าได้ตรงไหนบ้างนะคะ ประตูใหญ่ด้านนู้นนะคะเพื่อนๆอ๋อนี่ไงเจอแล้วนะคะ นี่ค่ะ ป้ายบอกนะคะ Cornwall Park นะคะ นี่ ห้ามเอา สุนัขมาเนาะ โอเค ดูต้นไม้คุณผู้ชม ต้นไม้มีรากสวยมากเลย นู่น ขึ้นไปนู่น โรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลกรีนเลนนะคะ คุณผู้ชมคะต้นไม้ใหญ่ วู้ฮู้ ดูต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ ได้ยินเสียงนกร้องจิ๊บจับจิ๊บจับก็สดชื่นแล้วค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ Cornwall Park นะคะใหญ่กว้างใหญ่มากนะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ ต้นไม้เยอะร่มรื่น น่าที่จะมาเดินออกกำลังกายนะคะ พาญาติๆนะคะ พาครอบครัวนะคะ มาเดินออกกำลังกาย แล้วก็ มีจุดสำหรับนั่ง ทานอาหารด้วยนะคะ คือปิกนิกนะคะ ตอนนี้อากาศก็เย็นนะ หน้าเริ่มซีดแล้วนะคะ คุณผู้ชม เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ออกกำลังกายนะคะ วันหยุดขณะที่ <laughs> รอนะคะ คุณผู้ชายนะคะ อยู่กับคุณหมอนะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะ ค่ะ เราก็จะไปถ่ายเก็บภาพนะคะ วิดีโอให้เพื่อนๆชมนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ โอเค อากาศสดชื่นมาก เดินตรงนี้นะคะ แบบไม่เหนื่อยเลย เพราะว่า <laughs> อากาศมันดี พาแฟนคลับมาออกกำลังกาย Cornwall Park จะสังเกตว่าเขานะคะทำเป็นล็อกๆนะคะ กั้นไว้นะคะ อาจจะมีจุดมุ่งหมาย เป็นจุดๆสำหรับทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อนๆ บางทีเราก็เห็นพวกสัตว์นะคะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นวัวเป็นแกะนะคะ นี่ ไม่ให้เอาสุนัขเข้ามา ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะจะพาไปดู ที่เขากั้นไว้นะคะเพื่อนๆดีดี นู่น เป็นกั้นอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตามฟาร์มเนาะเขาจะกั้นแบบนี้แหละค่ะกั้นรั้วนะคะแล้วก็มีวัวน่ะมีวัว มีสัตว์เลี้ยงนะคะมีแกะมีวัวมีแพะมีม้าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเลี้ยงนะคะกั้นอย่างนี้ที่ใครที่มันนะคะเขาจะกินหญ้าตรงนี้นะคะ กินหญ้าแล้วก็ เขาจะมีหลายจุดนะคะ กั้นวันนี้กินหญ้าตรงนี้เสร็จแล้ว3 วันเขาก็จะย้ายสัตว์ไปไว้อีกที่หนึ่งนะคะเขาจะมีหลายจุดแล้วก็พอหญ้าขึ้นใหม่เขาก็ย้ายกลับมาอีกนะคะประมาณเป็นอาทิตย์เนี้ยย้ายกลับมาอีกให้หญ้าขึ้น เจ้าหน้าที่กำลังทำงานตัดหญ้า เห็นไหมคะ คุณผู้ชมคะอันนี้สวยมากเลย ต้นเนี้ย นี่ข้างล่างเนี่ยเป็นปุ๋ยจากเศษไม้นะคะคุณผู้ชม นี่ เขาหมักเป็นปุ๋ยแล้วก็มาใส่ต้นไม้ให้ต้นไม้งามคือไม้กินไม้ นะคะ Cornwall Park ค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปนะคะแล้วเดินไปอีก เอาคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณค่ะ